สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอล้านดวงพากินอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูในหัวข้อที่ว่า ใครที่ฝันถึงคุณในคืนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อื้อหือ เป็นคนที่ดูต่างวัยกับคุณนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่คุณกับเขานะคะ ทะเลาะกันก็ได้ หรือความสัมพันธ์นี้มันเสี่ยงมากๆเลยนะ หมายเลขสิบเก้าดูต่างวัยกันมากๆ ดูต่างวัยต่างฐานะนะคะ หรือเป็นคนไกลก็ได้นะ เป็นชาวต่างชาติก็ได้ เห็นไหมการทำงานของเขานะคะ ทำงานอยู่ในตึกสูงๆก็ได้นะ หรือการทำงานของเขามันเสี่ยงมากๆเลย การที่คุณจะเจอกันอ่ะมันยากนะคะ หรือความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องรอบคอบสุดๆเลยนะ มันต้องใช้ความพยายามสูงนะ อือหือ คนคนนี้เป็นคนไกลนะคะ คนที่คุณมีปัญหาหรือคนที่คุณทะเลาะกันก็ได้ หรือเป็นคนที่ต้องเดินทางนะคะ เห็นไหมเขาอยากที่จะเคลียร์ อยากที่จะมาหาคุณตอนนี้เวลานี้เลยนะคะ เป็นคนไกลนะ บางคนอาจจะเป็นแขก เป็นอิสลามอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ มีปัญหากระทบกระทั่งกันก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะมาหาคุณตอนนี้เวลานี้เลยนะคะ บางคนโกรธกันก็ได้ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ถ้าไม่ใช่ชาวต่างชาติก็เป็นคนที่ การติดต่อต้องติดต่อทางการสื่อสารนะคะ หรือ หรือการเดินทางอย่างเงี้ย หรือคนคนนี้การเดินทาง ต้องใช้ความเร็ว หรือว่าคุณกับเขาคุยกันทางออนไลน์กันเป็นประจำเลยก็ได้นะคะ หรือบางคนมีปัญหากันกระทบกระทั่งเขาอยากที่จะเคลียร์ อยากที่จะมาหาคุณตอนนี้เวลานี้เลยนะ อืม คนคนนี้ดูต่างวัยกับคุณนะคะ ดูไกลนะ ดูนิ่ง ดูเป็นความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะรู้สึกกลัวนะคะ รู้สึกว่าไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ก็ได้นะ หมายเลขสิบสาม แสดงว่าเป็นคนที่จบความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะ อยากกลับมาเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ก็ได้นะคะ เป็นคนไกล เป็นคนที่คุณรู้สึกว่า คุณรู้สึกผูกพัน หรือคุณรู้สึกรักเขามากๆนะคะ ดูต่างวัยกับคุณนะ อืม ริง โอ้โห แสดงว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ดูดีนะคะ เป็นคนที่คุณรู้สึกว่า เป็นเนื้อคู่คุณอะนะ คนคนนี้อยากที่จะมั่นหมาย อยากที่จะแต่งงานนะคะ อยากที่จะให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นก็ได้ ถ้าเป็นไปได้นะคะ เขาอยากที่จะให้ของมีค่า หรืออยากที่จะอยู่กับคุณอะไม่อยากที่จะไกลกับคุณก็ได้ เร็วๆนี้นะคะ เห็นไหมสำหรับใครบางคนนะคะ จะได้ของมีค่านะ อืม เห็นไหมแหวนทองจะได้ของมีค่าก็ได้ หรือคนคนนี้รู้สึกว่า ถ้าเป็นไปได้ก็อยากที่จะอยู่ อยากที่จะแต่งงานกับคุณนั่นแหละ อยากที่จะมั่นหมายอะไรอย่างเงี้ย อยากที่จะแต่งงานกับคุณอะถ้ามันมีปาฏิหาริย์นะคะ เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าใช่อ่ะ คุณอยากจะเป็น เรียกอะไร partner หุ้นส่วนกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันเป็นแหวนอะเป็นแหวน อืม อืม เป็นคนที่คุณจบความสัมพันธ์ หรือว่าคนที่คุณกับเขาน่าจะนิ่ง น่าจะห่างกันมาแล้วนะคะ คนคนนี้นะ เขารู้สึกว่าคุณทิ้งเขานะคะ คุณดูไม่สนใจใยดีเขาเลยอะนะ เนี่ยคนคนนี้ดูเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ดูดีนะคะ เป็นคนที่รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่นะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากแต่งงานกับคุณนะ ชิปแสดงว่าเป็นคนไกลนะคะ เป็นคนที่ ต้องเดินทางนะ ผ่านน้ำผ่านทะเลก็ได้ การที่คุณจะเจอกันนะมันยากมากๆนะคะ หรือคนคนนี้ดูมีเสน่ห์นะคะ ดูเป็นหัวหน้างานมากๆเลย ดูเป็นเจ้าของกิจการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การที่คุณจะเจอกันอ่ะ มันต้องเดินทางอ่ะนะ มันมันอยู่ไกลกันก็ได้นะคะ เนี่ย ความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ระมัดระวังที่ต้องระมัดระวังก็ได้นะคะ เห็นไหมความสัมพันธ์นี้อาจจะ ต้องรอบคอบนะคะ ผิดพลาดก็เสียหายก็ได้นะ อืม อาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็ได้ในความสัมพันธ์นะคะ เหมือนมีใครหลายๆคนจับตามองนะคะ เขาเขาไม่กล้าในความสัมพันธ์ก็ได้นะ อืม เป็นความสัมพันธ์ที่เสี่ยงนะคะ ต้องระมัดระวังก็ได้นะคะ คุณรู้สึกว่ากลัวในความสัมพันธ์ หรือเขาก็ต้องระมัดระวังมากๆเลยนะ ต้องดูดีๆในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ อันนี้มันเป็นแหวน อันนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่เสี่ยง แสดงว่าคนคนนี้อาจจะมีคู่หรืออาจจะแต่งงานแล้วประมาณนี้นะ อืม เห็นไหมเนี่ย ในความสัมพันธ์เขาก็เลยรู้สึกว่ากลัว รู้สึกว่าไม่แน่ใจ รู้สึกว่าต้องระมัดระวังนะคะ มันเสี่ยงสำหรับเขา เป็นความสัมพันธ์ที่ มีปัญหากันก็ได้ คนคนนี้นะ รู้สึกว่า บางสิ่งบางอย่างนะคะ เขากลัว เกิดความกลัวในจิตใจก็ได้นะคะ ต้องการเคลียร์ก็ได้ในความสัมพันธ์นะ หนึ่งไม้เท้า แสดงว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนไกลนะคะ เป็นคนที่คุณเพิ่งพบเพิ่งเจอก็ได้ เป็นคนที่คุณก็รู้สึกตกหลุมรักเขา เขาก็รู้สึกหลงเสน่ห์ในตัวคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ คุณดู เฟรชชี่อ่ะ คุณดูเบิกบาน คุณดูแบบร่าเริงสดใสนะคะ มีเสน่ห์สุดๆเลยนะ เขารู้สึกว่าถูกใจคุณนะคะ อยากที่จะอยู่ใกล้ๆคุณ และคนคนนี้ดูเป็นคนในออนไลน์ คน คนในสายงานหรือคนใหม่ๆก็ได้นะคะ ที่คุณเพิ่งพบเพิ่งเจอหรือคนไกลนะ รู้สึกว่าถูกใจคุณมากๆนะคะ อยากเดินทางมาหานะ โอ้โห คนคนนี้ดูดีนะคะ ดูมีหน้าที่การงานดีก็ได้นะคะ ดูมีความแตกต่างเห็นไหม ดูมีตำแหน่งอะนะ ดูมีความแตกต่างกับคุณนะคะ ดูมี ดูมีฐานะที่แตกต่างกันด้วยนะคะ อยากที่จะเห็นไหมหนึ่งไม้เท้า อันนี้หนึ่งเหรียญ แสดงว่าคนคนนี้อยากที่จะเริ่ม อยากที่จะ support อยากที่จะดูแลนะคะ อยากที่จะให้คุณกับเขาได้ปรับความเข้าใจกันเห็นไหม เขาอยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ แสดงว่าเป็นคนไกลนะ คนคนนี้ดูต่างวัยต่างฐานะ อาจจะเป็นรักออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือคุณเพิ่งพบเพิ่งเจอก็ได้นะคะ เขารู้สึกถูกใจคุณมากๆเลย ถูกใจในความมีเสน่ห์ ถูกใจในความร่าเริงสดใสนะคะ เห็นไหม คุณดูแบบ อยู่ด้วยกันแล้วเขาไม่เหงาอ่ะนะคะ เขาดูมีความสุขมากๆเลยที่อยู่ใกล้ๆคุณนะ อืม เนี่ย Lover อีกแล้ว แสดงว่าสำหรับใครบางคนนะคะกำลัง in love หรือกำลังตกหลุมรักกันก็ได้นะคะ หรือกำลังมีความรักนะคะ เห็นไหม เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากมองตาเขา เขาอยากมองตาคุณ อยากเดินจับมือเคียงข้างไปด้วยกันอ่ะนะ กามเทพแผลงสอนนะคะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ต่างคนต่างตกหลุมรักกันอ่ะนะ แต่ในความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ออนไลน์ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในระหว่างเลือกนะคะ อยู่ในระหว่างตัดสินใจก็ได้นะ เนี่ยดูจากหน้าไพ่แล้วแม่หมอว่า บางคนถ้ายังไม่เจอนะ คุณจะเจอนะ คุณจะเจอรักออนไลน์ก็ได้นะคะ คุณจะตกหลุมรักและคุณจะอยู่ในห้วงแห่งความรักแล้วก็ดู in love มากๆนะ Chariot เห็นไหมเนี่ย เจอคนทางไกลจริงๆด้วย ถ้าไม่ใช่คนทางไกลก็คนคนนี้ดูดีดูมีเสน่ห์นะคะ ใครๆก็ต้องการอยากที่จะเข้าหา ใครๆก็ต้องการอยากที่จะเป็นแฟนกับเขานะคะ อืม ดูดีมากๆเลยนะคะ ดูเป็นคนที่ ใครๆก็ยอมรับในตัวเขานะคะ เขามีความที่ชัดเจนนะคะ ดูมีความต่างวัยต่างฐานะ เริ่มมีความแตกต่างกับคุณมากๆเลยนะคะ คนคนนี้อยู่ไกลหรือคุณกับเขานะคะ เพิ่งพบเพิ่งเจอกันก็ได้นะคะ หรือเขาอยากเจอคุณมากๆ อยากจะมาหานะคะ หรือเร็วๆนี้ก็ได้นะคะ คุณจะมีการเดินทางนะ คุณจะมีการเดินทาง เขาอาจจะให้คุณเดินทางไปหา หรือเขาเดินทางมาหาคุณก็ได้นะคะ อืม มี มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอ่ะนะ คนคนนี้เป็นคนที่คุณกับเขานะคะ บล็อกกันแล้วก็ได้จบความสัมพันธ์ หรือว่านิ่งเงียบกันไปนะคะ อืม คนที่เคยทำร้ายความรู้สึกคุณก็ได้นะคะ คนคนนี้นะ อันนี้ Wheel of Fortune คนคนนี้เป็นคนไกลนะ เป็นคนที่คุณกับเขานะคะ ตัดกันไม่ขาดนะ ดูแตกต่างกันทางด้านฐานะ ดูมีอายุก็ได้นะคะ หรือคนคนนี้ดูมีประสบการณ์สูงนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันต้องชั่งใจหรือมันต้องเลือก หรือมันต้องตัดสินใจดีๆนะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ เป็น Wheel of Fortune เป็นพลังงานของความรักมือสองนะคะ สองเหรียญแสดงว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไกลกันนะ เนี่ยเขากำลังตัดสินใจนะคะกำลังชั่งใจก็ได้ คนคนนี้ทำยังไงดีที่จะได้ใกล้คุณ ทำยังไงที่จะได้ติดต่อ ทำยังไงที่จะได้มาหาคุณนะคะ เนี่ย Lover แล้วก็ Hangman โอ้โห แสดงว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องเลือก เขารู้สึกว่าถูกใจคุณมากๆเลยคนคนนี้ แต่ด้วยฐานะหรือด้วยวัยก็ได้นะคะ ด้วยเขายังติดภาระสำคัญนะคะ หรือเขาไม่สามารถออกจากจุดที่เขาอยู่ได้นะคะ แต่ว่าเขารู้สึกดี เขารู้สึกเป็นทุกข์อ่ะ รู้สึกอยากเคลียร์ตัวเองนะคะ แต่ไม่สามารถที่จะเคลียร์ได้ Hangman นะ ดูต่างวัยกับคุณด้วยนะคะ คนคนนี้ดูเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนที่ต้องใช้ความคิดก็ได้ Page of Pentacle เด็กเหรียญ Chariot แล้วก็เด็กเหรียญเห็นไหม ดูมีความแตกต่างกันทางด้านวัย ทางด้านฐานะทางการเงินก็ได้นะคะ คนคนนี้ดูต่างวัยกับคุณนะ รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเพิ่งเริ่ม เพิ่งพบ เพิ่งคุยนะคะ ต้องการพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันมากกว่านี้ก็ได้นะ แปดดาบแล้วก็ ห้าไม้เท้านะคะ แสดงว่าเป็นคนที่คุณบล็อกนะคะ หรือเป็นคนที่การที่คุณจะเจอเขาอ่ะ มันต้องใช้เวลา มันต้องหาโอกาสก็ได้ เขาอยากที่จะเข้าหาคุณนะคะ คนคนนี้ รู้สึกว่าคุณบล็อก คุณดูไม่สนใจเขา คุณดูเงียบนะคะ อยากให้คุณเปิดใจก็ได้นะ เป็นคนที่กลัวในความสัมพันธ์นะคะ เขากำลังแบบกล้าๆกลัวๆที่จะเข้าหาคุณก็ได้ สี่ไม้เท้า แสดงว่าเป็นคนในโซเชียล เป็นคนในออนไลน์กันก็ได้ เป็นคนในสายงานนะคะ อยากให้คุณกับเขาได้อยู่ด้วยกัน ได้มองตากัน ได้มีเวลาแต่ง อยากแต่งงานกับคุณอะนะคะ อยู่กับคุณแล้วแฮปปี้ มีความสุขที่สุดนะ ใครที่ฝันถึงคุณอีก โอ้โห เป็นคนที่คุณจบความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะ คนคนนี้ดูดี ดูมีเสน่ห์นะคะ ดูมีชื่อเสียงก็ได้ อยากกลับมาในความสัมพันธ์นะคะ เป็นคนที่คุณจบความสัมพันธ์ หรือคนคนนี้อาจจะมีคู่ของตัวเองอยู่แล้วนะคะ แต่รู้สึกถูกใจ รู้สึกถูกเสน่ห์ในตัวคุณนะคะ เป็นคนที่ความสัมพันธ์นี่มันเสี่ยงสำหรับคุณและเขานะคะ มันต้องหาโอกาส มันต้องหาเวลาก็ได้ หรือความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องดูดีๆนะคะ มันเพลี่ยงพล้ำก็เกิดความเสียหายนะคะ เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่เสี่ยงนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องระมัดระวังก็ได้ เป็นความสัมพันธ์ที่ danger ดูเป็นอันตราย ดูเสี่ยงก็ได้นะคะ ต้องระมัดระวังสุดๆเลยนะ อืม แสดงว่าเป็นความสัมพันธ์ที่คุณกับเขานะคะ มีความแตกต่างกันนะ มันเป็นมูลอะแม่หมอว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ คนคนนี้อาจจะรู้สึกว่าคุณกับเขามีความแตกต่างกันมากๆเลยนะ คุณดูสดใสนะคะ คุณดูชัดเจน คุณดูดีอะนะ เขาไม่อยากทำให้คุณเสียหายก็ได้ คุณดูดีมากๆเลยจนเขารู้สึกว่าเขาหลงเสน่ห์ในตัวคุณ แต่ก็ไม่อยากทำร้ายจิตใจคุณนะคะ อาจจะไม่อยากทำให้คุณเสียหาย เสียชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ย คนที่รู้สึกว่า คุณกับเขา คุณกับเขาดูแตกต่างกันมากๆนะคะ เขาอยากที่จะเข้าหาคุณให้มากกว่านี้ อยากที่จะติดต่อคุณอ่ะ อืม เป็นคนที่มีเสน่ห์สุดๆเลยนะคะ คนคนนี้อยากที่จะเข้าหาคุณนะ รู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วอบอุ่นนะคะ สบายใจที่สุดเลยนะ เนี่ยเป็นความเป็นเป็น memory แสดงว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ จบกันไปแล้วก็ได้นะคะ หรือห่างไกลกันไปแล้วจนเขารู้สึกว่า คุณคือความทรงจำที่ดี คุณคือความทรงจำที่ล้ำค่าสำหรับเขานะคะ เขาตัด เหมือนเขาตัดความรู้สึกจากคุณไม่ได้นะคะ โอ้ listen แสดงว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ ต้องการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ คนคนนี้อยากให้คุณแบบฟังเสียงหัวใจตัวเอง ฟังเสียงความคิดของตัวเองนะคะ ว่าคุณต้องการอะไร ว่าคุณต้องการเริ่มต้นกับเขาไหม เห็นไหม คุณรู้สึกว่ามีเขาแล้วรู้สึกอบอุ่น รู้สึกสบายใจ รู้สึกดีมากๆเลยนะคะ เห็นไหม คนคนนี้เป็นคนที่คุณแบบอาจจะคิดถึงเขาตลอดเวลาก็ได้นะ Morning Dew Girl โอ้โห คนคนนี้เป็นคนที่อยู่ไกลนะคะ เป็นคนที่มีความแตกต่างกับคุณก็ได้นะ การที่คุณกับเขาจะเจอกันอ่ะ มัน มันยากนะคะ เขารู้สึกว่าคุณชัดเจน คุณบริสุทธิ์ คุณดูสดใสนะคะ ไม่อยากทำทำร้ายจิตใจคุณก็ได้นะ เนี่ย คนคนนี้รู้สึกว่าตกหลุมรักในตัวคุณนะคะ อยากจะหยุดอยู่ที่คุณนะ คุณเหมือนมีมนต์เสน่ห์ คุณเหมือนมี เขาเรียกอะไร เหมือนมีแรงดึงดูดอะ ทำให้เขาอยากจะหยุด เหมือนเขารู้สึกว่าหลงคุณอะ รู้สึกว่า เป็นอะไรไม่รู้ อยากจะหยุดอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่อยากที่จะไปไหนนะ เนี่ยเห็นไหม Key on Tree เป็นคนที่ดูแบบแตกต่างนะคะ ทางด้านฐานะกับคุณก็ได้นะคะ เห็นไหมช้างอยู่บนหอคอยอยู่ในกรงอ่ะ แสดงว่าคนคนนี้นะคะ เขาไม่ได้เป็นอิสระจริงๆนะคะ เขาอาจจะมีคนของตัวเองนะคะ หรือหน้าที่การงานของเขานะคะ เขาไม่สามารถที่จะออกมาจากจุดตรงนั้นได้นะคะ มีความแตกต่าง หรือเขาอยู่มานาน หรือเขาอยู่สูง หรือเขาแตกต่างกับคุณมากๆเลยนะคะ แต่เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่นะ คุณเป็นคนที่ใช่ ถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะมีความแตกต่างกันมากนะคะ เขาก็อยากดูแล อยากช่วยเหลือ อยาก support คุณนะ เนี่ย โอ้ sunny day เห็นไหม คุณเป็นคนที่สดใสนะคะ คุณเป็นวันดีๆ คุณเป็นแสง คุณเป็นพลังงานอบอุ่นอ่ะ คุณทำให้วันวันนั้น วันนั้นของเขาเป็นวันที่ดี เป็นวันที่สดใสอ่ะ เป็นวันที่ อบอุ่นอ่ะ เขาเรียกอะไรนะ ร่าเริงสดใส มันยิ้มได้อ่ะนะคะ เป็นวันที่เขารู้สึกว่าเขามีความสุขที่สุด Protect โอ้โห คนคนนี้อาจจะดูดีนะคะ ดูเก่งก็ได้นะ ดูมีอะไรหลายๆอย่างอยู่ในหัว อยู่ในความคิดนะคะ เป็นคนที่รักครอบครัวสุดๆเลย เป็นคนที่มีลูก มีครอบครัวที่จะต้องดูแลปกป้องก็ได้นะคะ เห็นไหม เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะ อยากที่จะปกป้อง อยากที่จะดูแลคุณอะนะ ไม่อยากที่จะให้คุณแบบ ต้อง ต้องอยู่คนเดียวอะไรประ ประมาณนี้ก็ได้ แต่คนคนนี้มีภาระหนักที่จะต้องดูแลก็ได้นะคะ เป็นคนที่เก่งมากๆเลยนะ เนี่ย เป็นคนที่แบบดูนิ่งๆนะคะ อยากให้คุณมากอดมาหอมมาง้อนะคะ เป็นคนที่อยากบอกรักคุณแหละ แต่ แต่เหมือนอยากให้คุณแบบง้อเขามากกว่า บอกรักเขามากกว่านะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกก็ได้นะ Change of season โอ้โห เป็นคนที่คุณกับเขานะคะ มีการเขาเรียกอะไร อาจจะเขาเรียกอะไร มีการเปลี่ยนแปลง ต่างคนต่างเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ได้นะคะ อาจจะอยู่ไกลกันก็ได้ หรือมีความแตกต่างกันมากๆเลยนะ คุณก็ดูเปลี่ยน เขาก็ดูเปลี่ยนนะคะ อาจจะห่างกันมานานแล้วก็ได้นะ เนี่ย New Direction แสดงว่าเป็นคนที่มีตัวเลือกนะคะ เป็นคนที่ดูมีตัวเลือก หรือเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเขามีเสน่ห์มากๆเลย เขาสามารถที่จะเลือกใครก็ได้นะคะ ควีนเนี่ย เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่นะคะ คุณเป็นคนเก่งก็ได้ คนคนนี้ หรือคนคนนี้เป็นหัวหน้างานนะคะ เป็นคนที่ดูดี เป็นคนที่ดูมี power ก็ได้ การที่จะเข้าหาเขาอ่ะมันยากมากๆนะ อืม เป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนที่ใช้ความคิดเหมือนในหัวของเขาอ่ะ มีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้ทำนะคะ ดูมีความแตกต่างกับคุณมากๆเลยนะ เนี่ย เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ คนคนนี้นะ เป็นคนที่ไม่สามารถเปิดเผยความสัมพันธ์ได้นะคะ และความสัมพันธ์เนี้ยเขาก็รู้สึกว่าคุณดูลึกลับเหมือนกันนะ คุณดูไม่ค่อยเปิดเผยในตัวเองอะนะ เขารู้สึกว่าอยากที่จะเข้าถึงตัวคุณให้มากกว่านี้ก็ได้นะคะ คนคนนี้นะ โอ้ เป็นคนที่เขารู้สึกว่ามีความแตกต่างนะคะ เขาอาจจะรอคุณก็ได้ เขารู้สึกว่าการที่เขาจะจะออกมาจากจุดตรงนั้นน่ะ มันยากมากๆเลยนะคะ มันต้องใช้เวลาก็ได้นะ หรือมีความแตกต่างกันมากๆนะ อืม โห เป็นคนที่มีฐาเป็นคนที่มีหน้าตาทางสังคมนะคะ The Star นะ ดูมีชื่อ ดูมีชื่อเสียงนะคะ ดูแตกต่าง ดูโดดเด่นก็ได้นะคะ เป็นชาวต่างชาติก็ได้ หรือคนคนนี้อยู่ไกลจากคุณนะคะ หรือใครๆก็รู้จักเขาก็ได้นะ สองเหรียญเห็นไหม เป็นคนที่อยู่ในจุดที่ดีนะคะ อยู่ในจุดที่พร้อมก็ได้นะ เป็นคนที่ดูแตกต่างนะคะ เขากำลังชั่งใจก็ได้ หรือความสัมพันธ์เนี่ย คุณกับเขานะคะ มันต้องให้และรับเท่าๆกันก็ได้ มันต้องการความ balance อ่ะ Death เป็นคนที่จบความสัมพันธ์มาแล้วก็ได้ เขาก็รู้สึกคิดถึงคุณ คุณก็รู้สึกคิดถึงเขา แต่เขารู้สึกว่าคุณกำลังตัด คุณกำลังจบ คุณกำลังจะไปเริ่มใหม่แล้วนะคะ เหมือนคุณไม่สนใจเขาแล้ว High Priestess แสดงว่าคนคนนี้ดูดี ดูมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ คุณก็ตกหลุมรักเขา เขาก็ตกหลุมรักคุณนะคะ ดูดูเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถเปิดเผยในความสัมพันธ์ได้นะคะ ตอนนี้คุณกับเขาน่าจะไกลกัน น่าจะห่างกันนะคะ เขาก็รู้สึกว่าคิดถึงคุณตลอดนะคะ คุณอยู่ในความคิดเขาตลอดเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ